อ่ะสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาไลฟ์สดนะครับในช่องพ่อบ้านสตอรี่ของเรานะครับ ก็อยู่ในช่วงลดน้ำหนักเหมือนเดิมนะครับ มีคลิปไปเที่ยวบ้างนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังไม่มีเวลาทำเลยครับ เป็นช่วงใกล้ๆสิ้นปีนะครับ งานช่วงนี้จะเยอะเยอะมากเลยนะครับ วันนี้นะครับก็มีเรื่องที่เราจะมาคุยกันนะครับ เป็นเรื่องของน้ำหนักที่ผมค้างอยู่ประมาณ ผมลดน้ำหนักนะครับ ต้องบอกก่อนเลยครับ เกริ่นตอนแรกก่อนนะครับ ผมน้ำหนักตั้งต้นเลยนะครับ น้ำหนักเดิมผมที่ก่อนลดน้ำหนักนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ผมก็ลดมาประมาณ สี่ห้า วัน สามสี่ วันละ ก่อนที่จะชั่งน้ำหนักนะครับ ผมก็ชั่งน้ำหนักก็เรายึดน้ำหนักล่าสุดนะครับ ที่ก่อนลดน้ำหนักเนี่ยคือเป็นเกณฑ์นะครับ ก็คือ ยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมทีนี้นะครับ ผมลดมาจนวันที่ประมาณสัก เจ็ดสิบ กว่าๆน้ำหนักนะครับ ลงมาถึง หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ด แล้วนะครับ แล้วหลังจากวันที่ เจ็ดสิบ กว่าๆเป็นต้นมานะครับ น้ำหนักผมค้างนะครับ เพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับ ผมว่ามีปัญหานี้กันเยอะนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะกินแคลอรี่ที่โอเคแหละ แคลอรี่ที่เราลดลงมาจากเดิมนะครับ คือสมมุติว่าถ้าเกิดผมกิน สองพัน ผมจะลดเหลือพันกว่าๆ พันสาม พันสี่ ประมาณนี้นะครับ ต่อวันนะครับ เนื่องจากต้องบอกก่อนนะครับว่า เอ่อ ที่ผมกินอ่ะ มันก็เป็นมื้อเดียวนะครับ เนื่องจากการทำงานของผมเนี่ย สไตล์การทำงานของผมมันสอดคล้องกับการที่เราจะกินมื้อเดียวได้บ่อยๆนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะกินมื้อเดียวหลายๆวัน ลองดูนะครับ เอ่อ ช่องที่ผมศึกษาอยู่นะครับ ก็ เอ่อ เขาก็แนะนำนะครับว่าไม่ควรที่จะกิน one meal a day นะครับ บ่อยนะครับ แต่ผมว่าก็ลองทานดู ลองดูนะครับว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะครับ ทีนี้มันก็ทำได้นะครับ เอ่อ ผมจะเน้นในการสร้าง สร้างสุขภาพที่ดีด้วยนะครับ ในการลดน้ำหนักของผมนะครับ ทีนี้เรามาพูดเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ เกริ่นไปนานแล้วนะครับ เป็นไงครับ วันนี้มาเปิดไลฟ์ในที่ทำงานเลยนะครับ พอดีวันนี้เป็นวันปิดโครงการพอดีนะครับ ก็เลยมาเช้านิดนึงนะครับ แล้วก็มาดูความเรียบร้อยนะครับ เราจะเก็บภาพโครงการนะครับ วันนี้ เอ่อ เดี๋ยวจะไม่ให้เสียเวลาไปมากนะครับ สำหรับการไลฟ์สดของเรานะครับ ตอนนี้ สอง นาทีกว่าแล้ว ก็เกินพอประมาณแล้วนะครับ ก็ เอ่อ น้ำหนักผมมีการค้างอยู่สู่ช่วงสัปดาห์หนึ่ง ตีว่าสัปดาห์กว่าๆแล้วกันนะครับ จาก หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ด แล้วมันเด้งขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสอง จะอยู่ประมาณนี้ หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่ง หนึ่งร้อยสองจุดสอง หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ด บางวันก็ หนึ่งร้อยสาม บ้างนะครับ มันจะมีการดีดขึ้นดีดลง เพราะว่าอาจจะเป็นว่าน้ำในร่างกายเราด้วยนะครับ ในระหว่างที่เราช่วงนี้ผมก็ทานน้ำเยอะนะครับ ในการช่วยให้ระบบเผาผลาญเราดียิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ทำไม ทำไมเราถึงยังกินเท่าเดิมแล้วน้ำหนักเราเท่าเดิม เพราะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าผมเล่น weight training ด้วยนะครับ แต่ว่า weight training ผมต้องบอกอย่างนี้นะ ผมไม่ได้เล่นสร้างกล้ามแบบบึกๆใหญ่ๆนะครับ เราเล่นเน้นว่าผมไม่ได้เข้าฟิตเนสนะครับ พอดีว่าที่บ้านผมมีเครื่องออกกำลังกาย อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็อาจจะมี ในส่วนของ เอ่อการ อ๋อพอดีผู้เรียนมาแล้วครับนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม อ๋อมามาเตรียมตัวครับ นะครับ ก็เป็นในส่วนของการ weight training เบาๆที่บ้านนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะครับ ก็เป็นใช้น้ำหนักแค่ใช้บาร์เบลนะครับ บาร์เบลน้ำหนัก สองจุดห้า กิโลกรัม แล้วก็ฝั่งซ้าย ห้า กิโลกรัม ฝั่งขวา ห้า กิโลกรัมนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบสอง กิโล สิบสอง กิโลครึ่งนะครับ ที่ใช้ในการเล่น weight training เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับ เพราะว่าผมเคยเล่น weight อยู่แล้วนะครับ แต่กล้ามเนื้อมันอาจจะลดน้อยลงไปบ้างนะครับ ทีนี้ ผมทำยังไง ผมทำยังไง อย่างเดียวเลยนะครับ คือเราต้องกระตุ้นระบบเผาผลาญของเรา คือ ผมก็ ทำอยู่พอรู้รู้แล้ว เริ่มรู้แล้วว่าน้ำหนักมันค้างเนี่ย ผมก็กิน นะครับ อย่างเดียวเลยกิน แต่ว่าไม่ใช่กินว่าไปกินบิงซู ไปกินขนมหวานเยอะแยะนะครับ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ในการกินของผมเนี่ยก็คือกิน ไปกินอาจจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ไปกินแล้วก็ไปกินเนื้อสัตว์ ไปกินเพิ่มโปรตีน เพิ่มไขมันให้กับตัวเอง ไม่ได้กินแป้งเยอะ อาจจะมีกินน้ำตาลบ้างแต่ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าเราเน้นว่าให้กินมากกว่าที่เราทานอยู่ทุกๆวัน นะครับ วันนั้นที่ผมทำนะก็ผ่านมาสองวันเอง นะครับ กินมื้อกลางวันไปด้วยนะครับ เป็นเกาเหลาไปนะครับ แล้วช่วงเย็นผมไปทานชาบู นะครับ ชาบูผมจะเน้นเป็นส่วนของเนื้อสัตว์ นะครับ เนื้อสัตว์แล้วก็เป็นกุ้ง ปลาหมึกนะครับ เน้นโปรตีนเลย โปรตีนจากอาหารทะเลด้วยนะครับ เน้นพวกนี้ไปแล้วก็เห็นผลนะครับ เห็นผลว่า ผ่านมาสองวันแล้ว น้ำหนักลงมาที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า แล้ว วันนี้นะครับก็เป็นวันที่น้ำหนักผมเหลือน้อยจุดหนึ่งจุดห้า แล้ว มันมีการกระตุ้นระบบเผาผลาญนะครับ เพราะว่าเราที่เราจากสาเหตุนะครับ ผมมองนะ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่หลักวิชาการนะครับ เรามาพูดถึงการปฏิบัติจริงนะครับ มีการกระตุ้นที่มันมากกว่าเดิม เพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของระบบเผาผลาญมัน มัน มันควบคุมอยู่แค่นี้นะครับ เราก็กินให้มันมากขึ้นนั่นเอง แต่ว่าไม่ได้กิน อันเนี้ยผมจะต้องบอกเลยว่ามันเป็นส่วนของ เอ่อ จุดที่หลายๆคนอาจจะ เลิกไปนะครับ ตรงนี้พอน้ำหนักมันค้างนะครับ หลายๆคนก็เลิกไป น้ำหนักมันค้างเสร็จแล้ว พอค้างปุ๊บไปกินเยอะนะครับ มันมีวิธีนี้ก็คือไปกินเยอะแล้วพอไปกินเยอะปุ๊บติด ติดแล้ว ติดการกินเยอะแล้ว วันต่อไปก็ไปกินขนมหวาน วันต่อไปก็ไปกินเยอะอีกนะครับ มันเป็น มันเป็นเหมือนกับว่า ครั้งที่แล้วผมก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเรากระตุ้นระบบเผาผลาญแบบพอเราคิดแบบนี้ปุ๊บ เราไม่ได้โฟกัสนะครับเรื่องการลดน้ำหนักอย่างเท่าที่ควรนะครับ อย่างครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็เลยหลุดไป แล้วก็กินหนักหนักจนน้ำหนักขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเนี่ย นะครับจากการที่ลดครั้งที่แล้วนะครับ แต่ก็ใช้เวลาเยอะอยู่เพราะว่าเรามีการสร้างกล้ามเนื้อนะครับสร้างสร้างระบบเผาผลาญของเรามานะครับ แต่ครั้งนี้นะครับผมเต็มที่กับมันจริงๆ แล้วก็เอาเต็มที่นะครับ แล้วก็ตอนนี้น้ำหนักถือว่าเป็นที่น่าพอใจ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า พอใจเลยนะครับ พอใจถือว่าโอเคละ นะครับ ก็ เป็นเป็นแนวทางให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นประสบการณ์จริงๆที่เราพบเจอมานะครับ ทุกคนต้องเจอนะครับ ในเรื่องของการน้ำหนักค้าง น้ำหนักไม่ลงนะครับ ทั้งที่เรากินเท่าเดิม ลองทำแบบนี้ดูวันถึงสองวันนะครับ ในการกินให้มากขึ้นกว่าเดิม อย่างเช่นผมกิน หนึ่งพันห้าร้อย ผมก็จะเพิ่มเป็น สองพัน หรือ สองพัน กว่าๆเลย อาจจะมีจังหวะที่บวมขึ้นมา แต่ช่วงนี้ผมแนะนำเลยว่าต้องกินน้ำเยอะๆ เพราะว่าระบบเผาผลาญเราจะเพิ่มมากขึ้น พอมันเพิ่มมากขึ้นปุ๊บ มันก็ต้องใช้น้ำเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นในการกินน้ำเยอะมันเป็นส่วนสำคัญในระบบเผาผลาญของเรานะครับ ต้องต้องทำแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ อาจจะเรียนรู้จากที่อื่น อาจจะมีวิธีการที่ แตกต่างจากนี้นะครับ แต่ว่าผมลองแล้วมันได้ผลนะครับ ก็เป็นวิธีที่สำหรับใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่แล้วเจอปัญหาเดียวกับผมนะครับ แบบนี้นะครับ ลองดู ลองกินให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ สัก ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย นะครับ พันหนึ่งก็ผมก็ว่ายังถือว่าโอเคนะครับ กินมากกว่าเดิมพันแคลอรี่ แต่ว่าเราไม่ได้กินทุกวัน เราใช้อันนี้คือเป็นการกระตุ้นมากกว่า กระตุ้น ครั้งหรือสองครั้ง นะครับ ไม่อยากให้เกินนี้นะครับ เพราะว่าเรายังโฟกัสในเรื่องของการลดน้ำหนักอยู่นะครับ มันก็จะไปกระตุ้นร่างกายเราให้มีระบบเผาผลาญมากยิ่งขึ้นแล้ว ด้วยน้ำหนักที่ผมมากขึ้น เอ่อ ลดลงแบบนี้นะครับ ผมก็ มันค้างแบบนี้ เออไม่ใช่สิ มันค้างแบบนี้นะครับ ผมก็เลยอาจจะเป็นในส่วนของการที่ผมไปเล่น เวท นะครับ กล้ามเนื้อมันขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาเนี่ย ประมาณนี้นะครับนี่ เริ่มขึ้นมาแล้ว จากที่เดิมๆเล่นๆอยู่นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะแฟบไปนะครับ ผมก็เล่นขึ้นมาประมาณนี้ละ นะครับ ในส่วนของมือ ก็เห็นกล้ามเนื้อขึ้นมาชัดเจน และเส้นเลือดก็เริ่มขึ้นนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อขาต้องบอกว่าการปั่นจักรยานนะครับ กล้ามเนื้อขา ขึ้นมาอย่าง เออแปลกใจนะครับ แปลกใจเลยว่า แต่ก่อนเนี่ยผม เล่นเวท weight training นะครับ weight training เลยนะครับ เข้ายิมเข้าอะไรเลย เล่น weight training ในครั้งที่แล้วที่ลดนะครับ กล้ามขายังไม่ขึ้นขนาดนี้ เพราะว่าในการเล่น weight training เนี่ย การที่เราเล่นกล้ามขาเนี่ย มันเป็นส่วนสำคัญในการลดน้ำหนักด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นกล้ามเนื้อชิ้นใหญ่ กล้ามเนื้อชิ้นใหญ่ย่อมต้องใช้ระบบเผาผลาญที่เยอะมากยิ่งขึ้น มันก็คือส่วนหนึ่งนะครับในการ boost แต่ถ้าเกิดว่าใครออกกำลังกายไม่ได้นะครับ ผมแนะนำอย่างนี้เลยนะ ไม่มีเวลาออกกำลังกาย ใครออกกำลังกายไม่ได้นะครับ ให้เน้นการเดินต่อวัน นับก้าวนับก้าวไป นะครับ เฉลี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่มี ถ้าเกิดว่าใครมีนาฬิกาที่ใช้สำหรับการวัด วัดตรงนี้ผมว่าก็ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีนะครับ เฉลี่ยเลย เราก็เดินไปเดินมาที่ทำงานเนี่ย เดินให้ได้ประมาณสัก ห้าพัน ถึง แปดพันเก้า ถ้าได้ หมื่นเก้าพัน ก็ยิ่งดีนะครับ จะยิ่งช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญของเรา ถ้าเกิดว่าใครสำหรับใครที่ออกกำลังกายไม่ได้นะครับ แล้วก็เดินได้อยู่ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการเดิน อาจจะเป็นการออกกำลังกายด้วยนั่งอยู่กับที่ก็ได้ ออกแขนออกอะไรเงี้ย เนี่ย ยกแขนยกอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าเราอาจจะได้เปอร์เซ็นต์ในการเดิน มากกว่านะครับ แต่ว่าถ้านั่งอยู่กับที่แล้วก็ใช้เวลา เป็นการทำ เอ่อ เอช ไอ ไอ ที นะครับ บางที เอช ไอ ไอ ที เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปยกเวทด้วย เสมอไป นะครับ ออกอยู่กับที่แต่ว่าเราออกเป็น สามสิบ วิ สามสิบ วิ แต่ละท่า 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 อย่างเงี้ย มันก็เป็นคำการทำ ฮิต เอช ไอ ไอ ที นะครับ ก็คือ High Intensity นะครับ ไม่แน่ใจ พูดผิดหรือเปล่านะครับ Intensity Interval นะครับ นะครับ ถ้าพูดผิดขออภัย ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่องเราเน้นการทำนะครับ ไม่ได้ว่าจะมาพูดหลักวิชาการว่าฮอร์โมนตัวนั้น ฮอร์โมนตัวนี้นะครับ แล้วเมื่อคืนนะครับ ผมลองดู นะครับ เป็นวัน วันแรกที่ผมคิดว่า เฮ้ย วันนี้มัน มัน มันล้า มันล้า ร่างกายมันล้า และกล้ามเนื้อเราก็ รู้สึกต้องการพักผ่อนนะครับ มันจะรู้สึกไปเองเวลาเราออกกำลังกายหรือทำ เอ่อ เอ็กซ์ไซส์ ทำอะไรต่างๆนะครับ เมื่อวานผมก็ลองท่าฟิตกระชับใต้แขนเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูเดือนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำคลิปวิดีโอเหมือนกันว่ามันจะลดไขมันใต้แขนไปได้แค่ไหนนะครับ แต่ตอนนี้กล้ามเนื้อนะครับ ขึ้นมาหลายๆส่วนเลยนะครับ ก็สัมผัสได้นะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่ ผมสังเกตนะนะครับ เวลาเราเผาผลาญตอนกลางคืนเผาผลาญกลางวันอะไรเงี้ย ในส่วนของต่างๆ เราจะมีอาการร้อนขึ้นมา ก็คือมันก็คือการเผาผลาญของเรานั่นเองนะครับ ที่เขาเรียกว่าเผาผลาญนั่นคือมันเนี่ยมันเผาในร่างกาย มันจะมีอาการอุ่นอาการร้อนขึ้นมา เราจะสังเกตง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่านะครับ ก็อาจจะวันนี้ทำไลฟ์สดนะครับ อาจจะยังไม่มีคนเข้ามาดู เพราะว่าสมาชิกที่ติดตามช่องเราก็อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ อาจจะร้อยกว่าคนนะครับ ตอนนี้ร้อยเก้าแล้วครับ ยังไงก็ขอเพื่อนๆนะครับ ขอความกรุณาใครที่เข้ามารับชมนะครับ เพราะเห็นมียอดรับชมอยู่ นะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือน เพราะว่าเราทำคลิปบ่อยๆอยู่แล้ว นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลดน้ำหนัก คือเราไม่ได้เอาหลักวิชาการมาพูดนะครับ แต่ว่าเราเอาหลักที่ผมปฏิบัติจริง แล้วมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ อยากนะครับ ความหวังเลยนะครับ เป้าหมายเลยก็คือ เอ่อ สำหรับคนที่มีน้ำหนักเยอะๆนะครับ อยากที่จะลดน้ำหนักมาลดด้วยกันนะครับ มาผอมไปด้วยกัน มีสุขภาพดีไปด้วยกัน อ่าครับ อยากจะให้มามาพูดคุยกันมากกว่าว่าเออเรามีประสบการณ์ยังไงเราทำยังไงเฮ้ยมันติดปัญหาตรงไหนมาช่วยกันแก้ปัญหาเราก็จะช่วยเต็มที่นะครับเท่าที่เราช่วยได้บางอย่างนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าช่วยไม่ได้ข้อมูลหลายๆอย่างผมก็หาข้อมูลมาให้เพื่อนๆเนาะ นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ ขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน นะครับตอนนี้ก็ ผู้เรียนกำลังเริ่มทยอยทยอยมาแล้วครับ อ่านะครับก็โอเคนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับสำหรับ สมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ ติดตามทางช่องเราไว้แล้วนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะฮะโอเคครับผม
ถ่ายรูปหมู่ไม่ใช่เหรอวันเนี้ย
โอ้โหทำนี้ก็ได้
อืม
จะให้ครูติดให้เราก่อน